เรื่องราวแห่งการพลัดพรากและการกลับมาเจอกันอีกครั้งของสองฝาแฝดตาสีฟ้า คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าโชคชะตาจะสามารถแยกชีวิตของคนออกจากกันได้อย่างเจ็บปวดขนาดนี้ และในขณะเดียวกันก็พาพวกกลับมาเจอกันอีกครั้งเพื่อการเยียวยาที่เปลี่ยนทุกอย่าง คุณเคยจินตนาการไหมว่า การต้องมีชีวิตอยู่ถึง4 ทศวรรษ โดยไม่เคยรู้ความจริงเลยว่า ตัวเราเป็นใครมาจากไหนใด และทำไมถึงถูกทิ้ง ทุกอย่างเริ่มต้นในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ปี 1983 ประเทศกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว แต่ประเพณีเก่าแก่ยังคงกดทับครอบครัวหนักหน่วง หนึ่งในค่านิยมที่เข้มงวดที่สุดคือ ความบริสุทธิ์ของสายเลือดเกาหลี ความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติถูกมองด้วยความระแวง และลูกหลานจากเชื้อสายผสมมักเผชิญการเลือกปฏิบัติ ในบริบทเช่นนี้หญิงสาวเกาหลีชื่อซูจิน ได้พบกับชายผมบลอนด์ตาสีฟ้าชาวบราซิลชื่อมาโกส เขามาทำงานในเกาหลีเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ร่วมงานกับบริษัทท้องถิ่น ระหว่างการพบเจอกันโดยบังเอิญและบทสนทนาแบบเขินๆ ความรักที่ไม่คาดฝันและแทบจะต้องห้ามก็ก่อตัวขึ้น ทั้งคู่สื่อสารกันไม่คล่องแต่กลับถูกเชื่อมด้วยบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า ความรู้สึกที่ว่าพวกเขาถูกกำหนดให้มาเจอกัน อย่างไรก็ตามความรักของพวกเขาต้องซ่อนเร้น ซูจินรู้ดีว่าครอบครัวจะไม่มีวันยอมรับคนรักที่เป็นชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวตะวันตก เธอจึงเก็บความรักนี้ไว้ลึกๆในใจเหมือนเปลวไฟที่ถูกปิดบังจากสายลม แต่ชีวิตเตรียมเซอร์ไพรส์ที่เปลี่ยนทุกอย่างให้เธอ ซูจินรู้ตัวว่าตั้งครรภ์ไม่ใช่ลูกหนึ่งคนแต่เป็นฝาแฝดหญิง เมื่อเด็กๆลืมตาดูโลกคุณลักษณะที่ผิดแผกของพวกเธอก็ทำให้ทุกคนตะลึง ใบหน้าเป็นชาวเกาหลีชัดเจน แต่ดวงตาทั้งคู่เป็นสีฟ้าสดใสราวท้องฟ้า ข่าวแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว ในสังคมที่ให้ค่ากับความเหมือนกัน การมีอยู่ของเด็กหญิงสองคนนี้ทำให้เกิดเสียงกระซิบวิจารณ์ และแม้แต่ความเกลียดชัง ซูจินที่ถูกกดดันจากครอบครัวอยู่แล้ว ต้องเผชิญทุกอย่างเพียงลำพัง มาโกสถูกเรียกตัวกลับบราซิล เพราะหน้าที่การงานไม่สามารถอยู่ช่วยเหลือแม่เด็กได้ น้ำหนักของการถูกปฏิเสธนั้นหนักหน่วงเกินทน ซูจินพยายามต่อสู้ แต่ในที่สุดก็ยอมรับว่าเธอไม่มีพลังพอที่จะปกป้องลูกๆจากอคติที่พวกเธอจะต้องเจอ ความกลัวต่ออนาคตของลูกความขู่เข็ญจากครอบครัว และความรู้สึกไร้หนทางนำไปสู่การตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุด ทิ้งลูกไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ด้วยความหวังว่าที่นั่นลูกจะได้รับการดูแลและมีชีวิตรอด เช้าวันหนึ่งที่อากาศหนาวเย็นเธอเดินไปถึงประตูสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าขนาดเล็กใจกลางโซล ในอ้อมแขนมีเด็กทารกสองคนห่อด้วยผ้าห่มบางๆ เสียงร้องไห้เบาๆของพวกเธอดังก้องในอากาศราวกับเด็กๆรู้ตัวว่ากำลังถูกแยกจากแม่ ซูจินคุกเข่าลงจูบหน้าผากนุ่มๆของลูกทั้งสองพร้อมน้ำตาที่ไหลไม่หยุด และวางพวกเธอไว้ตรงนั้น ในวินาทีนั้นความเงียบอันหนักอึ้งแผ่ปกคลุม เหมือนส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณเธอถูกฉีกออกไป เธอเดินจากไปโดยไม่หันกลับแต่ทุกก้าวหนักอึ้งราวกับลากโซ่ตรวน ชีวิตของคนสามคนเปลี่ยนไปตลอดกาล ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าพนักงานถึงกับตะลึงเมื่อเห็นฝาแฝดตาสีฟ้า เป็นของหายากเกือบจะเป็นปริศนาทางพันธุกรรม คนมากมายแวะมาดูแต่ในขณะเดียวกันก็รู้ว่า การหาครอบครัวที่พร้อมรับเลี้ยงเด็กเชื้อสายผสมในเกาหลียุคนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ เวลาผ่านไปเด็กหญิงเติบโตในกำแพงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า พวกเธอถูกตั้งชื่อว่าฮานาและมีนา ตั้งแต่ยังเล็กทั้งคู่ไม่เคยแยกจากกันแบ่งปันของเล่นน้ำตาและรอยยิ้ม เหมือนรู้ว่ามีกันและกันเท่านั้นที่พึ่งพาได้ ดวงตาสีฟ้าสดใสของทั้งคู่ดึงดูดสายตาทุกหนแห่ง บางคนบอกว่าเป็นสัญญาณจากสวรรค์ บางคนมองว่าเป็นภาระ สำหรับเด็กหญิงทั้งสองมันคือเครื่องเตือนใจตลอดเวลาว่าเราแตกต่าง สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าพยายามมอบความรักให้เท่าที่ทำได้ แต่ไม่มีอะไรเติมเต็มความว่างเปล่าจากการไม่มีแม่ได้เลย ฮานามักถามพี่เลี้ยงว่า แม่ของเราอยู่ไหนคะจะกลับมาไหม คำตอบคือความเงียบหนักอึ้งหรือคำพูดเลี่ยงๆที่ไม่เคยเติมเต็มช่องว่าง มีนาที่เงียบกว่าเก็บคำถามไว้ในใจ แต่ทั้งคู่แบกรับความเจ็บปวดเดียวกัน ความรู้สึกว่าถูกทิ้ง ไม่มีใครคาดคิดว่า 41 ปีต่อมา โชคชะตาจะพาพวกเธอกลับไปเจอการพบกันอีกครั้งที่ซาบซึ้งใจที่สุดในชีวิต หลายสิบปีหลังจากการพลัดพรากอันเจ็บปวด เต็มไปด้วยการค้นพบน้ำตาและการต่อสู้อย่างเงียบๆ ฮานาและมีนาเรียนรู้อย่างรวดเร็วว่าโลกนอกกำแพงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไม่ใจดีกับพวกเธอ แม้จะมีใบหน้าอันงดงาม และดวงตาที่เปล่งประกายพิเศษ แต่พวกเธอกลับถูกเตือนอยู่เสมอว่าเป็นเด็กไม่มีรากเหมือนผสม และแตกต่างเกินกว่าจะเข้ากับมาตรฐานเกาหลีในยุคนั้น ดวงตาสีฟ้าที่ควรจะเป็นของขวัญหายากกลายเป็นตราประทับของการถูกกีดกัน เมื่อเดินไปโรงเรียนกับกลุ่มเด็กกำพร้า พวกเธอต้องเผชิญสายตาสงสัยเสียงกระซิบและคำเยาะเย้ย เด็กหลายคนถามตรงๆว่าทำไมตาถึงสีแบบนั้นคุณเป็นคนเกาหลีจริงๆเหรอ ฮานาที่เปิดเผยว่าจะตอบกลับอย่างกล้าหาญปกป้องตัวเองและน้อง มีนาที่เก็บตัวก้มหน้าแล้วร้องไห้เงียบๆ ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ายังมีมุมที่อบอุ่น พี่เลี้ยงที่เห็นอะไรพิเศษในฝาแฝดคู่นี้ บางคนถึงกับพูดว่า พวกหนูมีของขวัญพิเศษ อย่าให้โลกทำให้เชื่อว่ามันเป็นอย่างอื่น แต่กลางคืนคือช่วงที่หนักที่สุด ความเงียบในหอพักดังก้องด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ฮานาและมีนานอนเตียงเดียวกันกระซิบกันก่อนนอน มีนาคิดว่าแม่เรามีจริงๆใช่ไหม ฉันคิดว่ามีแต่บางทีแม่ไม่อยากได้เราก็ได้เสียงมีนาสั่นเครือ อย่าพูดแบบนั้นฮานาบีบมือแน่น ฉันรู้ว่าแม่มีจริงและวันหนึ่งแม่จะกลับมา บทสนทนาเหล่านี้เหมือนมนต์ที่ช่วยให้ทั้งคู่ยึดเหนี่ยว ฮานายังคงเชื่ออย่างดื้อดึงว่าแม่กำลังรอจังหวะที่เหมาะสม มีนาที่บาดเจ็บจากความสงสัยเลือกเก็บความเจ็บไว้ในใจ เด็กกำพร้าคนอื่นๆ ถูกอุปการะไปทีละคน ฝาแฝดเห็นเด็กๆ เดินออกไปพร้อมกระเป๋าใบเล็กและความฝัน แล้วถามตัวเองว่าทำไมไม่ใช่เรา คำตอบที่เจ็บปวดคือรูปลักษณ์ของพวกเธอเอง ครอบครัวต่างชาติชอบเด็กทารกที่ยังไม่มีวันจำ ส่วนครอบครัวเกาหลีแทบไม่มีใครรับเด็กเชื้อสายผสม วันหนึ่งเมื่อทั้งคู่อายุราว 10 ปีมีคู่สามีภรรยาต่างชาติมาเยี่ยม พี่เลี้ยงตื่นเต้นแต่งตัวสวยให้ทั้งสอง ฮานากระซิบกับน้องวันนี้อาจจะถึงคิวเราแล้วก็ได้นะมีนา คู่สามีภรรยานั้นยิ้มให้ชมว่าสวยและแปลกตาขอถ่ายรูปด้วย แต่สุดท้ายพวกเขาเลือกเด็กวัย 3 ขวบคนอื่น ทั้งคู่กลับห้องอย่างเงียบเชียบ ฮานายิ้มฝืน ไม่เป็นไรเวลาของเราจะมาถึง มีนาร้องไห้ทั้งคืน ประสบการณ์นี้หล่อหลอมทั้งคู่ต่างกัน ฮานาเติบโตเป็นคนเข้มแข็งและมองโลกในแง่ดี มีนากลายเป็นคนเงียบและเก็บความเจ็บไว้ข้างใน เมื่ออายุ 15 ปีทั้งคู่ตัดสินใจจะค้นหาความจริงเกี่ยวกับรากเหง้าของตัวเอง แม้ข้อมูลในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า จะมีเพียงวันที่และสถานที่คร่าวๆ และบันทึกสั้นๆ ว่าถูกทิ้งโดยหญิงสาวคนหนึ่ง แต่แค่นั้นก็เพียงพอให้ฝาแฝดจุดประกายความฝันเรื่องการกลับมาเจอแม่ ดวงตาสีฟ้าที่เคยเป็นเหตุให้ถูกกีดกันเริ่มได้รับคำชม ครูบางคนบอกว่าเป็นความหายากทางพันธุกรรม บางคนบอกว่าวันหนึ่งพวกหนูจะใช้ความพิเศษนี้เปิดทางได้เส้นทางใหม่ ฮานาใฝ่ฝันจะเป็นนักแสดงหรือนักร้องมีนาอยากเป็นนักเขียนเพื่อเล่าเรื่องของคนที่ถูกลืม แต่เบื้องหลังความฝันทุกอย่างยังคงมีความเจ็บปวดที่รอคำตอบ ทุกวันเกิดที่เป่าเทียนชั่วคราวในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ทั้งคู่ขอพรเงียบข้อเดียวกัน ขอให้ได้เจอแม่ หลายสิบปีของการรอคอยการตามหาที่ไม่เคยสำเร็จ และคำถามที่ลอยไปกับสายลม แต่โชคชะตาที่เคยพรากทุกอย่างไปกำลังเตรียมมอบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้ เพราะ 41 ปีต่อมาสิ่งที่เคยดูเหมือนเป็นไปไม่ได้กำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา การพบกันอีกครั้งที่ซาบซึ้งที่สุดในชีวิตของพวกเธอ คุณเคยลองจินตนาการตัวเองอยู่ในรองเท้าของเด็กหญิงสองคนนี้ไหม คุณเคยสงสัยไหมว่าการเติบโตมาโดยแบกคำถามที่ไม่มีคำตอบเกี่ยวกับครอบครัวตัวเองมันรู้สึกอย่างไร